อ่ะฮะ
เจอคนดังค่ะ เจอคนดังเมื่อกี้เห็นเต้นแล้วแบบว่า โอ้โห
เต้นแรงไหม
แรง Random Dance พวก kpop แต่ KY ไม่เข้านะ ทำไมเรารู้จักแบบแปลกๆ
หมดไป KY ได้ไงวะ
ให้ไป100หยิบขึ้นมาอีก200
โอเคไม่เป็นไร
djpingpinghutchu
เนี่ยอยากไปแบบเนี้ยสยามอ่ะ ดูดิ
จะไปแดนเหรอ
ใช่ เขาเป็นแบบสยามโฉมใหม่ ยังไม่เคยไปเลยตั้งแต่เขาเปิดมา วงดนตรีด้วยนะคะ ดังๆแบบหลายวงมากเลย วันนี้ก็เลยแบบ อยากจะไปเดินสยามแบบชิลๆ เป็นเด็กสยามหนึ่งวัน และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สยามคนเดินนะคะ
ชนิดนี้เป็นคนชอบเสแสร้งไหมครับ
เฮ้ย
เอ้ย เพลงโปรดหนูเลยเพลงนี้ หนูต้องให้ติปก่อน
มีตังค์ปะเนี่ย
แม่งเอ้ย ระดับป๋าอย่างเราแล้ว
ไม่เอา
ไปแบงค์ร้อยอ่ะอันเนี้ย
อย่าเพิ่งร้อน
ใช้หน่อยนะไปสร้างภาพก่อน
ให้ไปเท่าไหร่
ให้ไป100แล้วหยิบขึ้นมาอีก200
โอเคไม่เป็นไร
โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างหน้ากันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตามมาค่ะ อยู่แบบต่างประเทศนะคะ แล้วก็แบบว่าทุกคนก็เดินแบบชิลๆตามถนนได้เลย ไม่มีแบบว่ารถเดินเข้าเดินออกเลยนะนี่เป็นดนตรีแนวแบบแจ๊สอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคือคนก็สามารถแบบนั่งได้ตามข้างทาง
เกิดอะไรขึ้นปิ๊ง
ไม่รู้ ก็เขาบอกว่านักเรียนคนนี้ทำสีผมผิดระเบียบโรงเรียน ขอเชิญทุกท่านร่วมย้อมสีผมนักเรียนคนนี้กลับให้ถูกระเบียบ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีของชาติสืบไป ให้หยิบสเปรย์ที่พื้น แล้วเราหยิบได้เหรอ
ที่เขาหมายดิ
ก็คือหมายถึงว่าเราอ่ะจะไปแบบเปลี่ยนแปลงเขาอย่างเงี้ยให้ไปแบบแค่ผมสีดำอ่ะมันไม่ได้นะคะ มันต้องแบบว่าสีอะไรมันก็ไปเรียนได้อ่ะ นอกจากสีเหยสีดูหุ้มสีเหียวอะไรเงี้ย สีไหนก็เรียนได้เหมือนกัน เจออีกวงดนตรีหนึ่งแล้วนะคะ คือตั้งแต่เราเดินทางทานเนี่ยมีวงดนตรีแบบมาสองแล้ว อันเนี้ยวงที่สามปะ
ขอเสียงหน่อยนะไหนไม่ใครเอาถามว่าขอเสียงหน่อย นี่ขอมอบให้กับทุกคน ที่อกหักครับชื่อเพลงว่าสู้ไม่ไหวครับผม
สู้ไม่ไหว เราสู้คนเก่าของเขาไม่ไหว
เปรียบใจรับมืออยู่แล้วเธอมีใครฉันก็รู้แค่ฉันไม่พูดออกไปเพราะฉันรักเธอเหตุผลเดียวที่เสียใจ รู้ไหมฉันเปลี่ยนตัวแค่ไหนเพื่อให้ดีกว่าเขา
วันนี้ไม่เคย
แต่วันนี้มีเรา สองคน อะไร เป็น เพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา
และนี่นะคะก็เป็นเวทีที่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วก็มีแบบว่าศิลปินต่างๆนะคะ มาคอยแจมอยู่ตรงนี้ที่เป็นแบบกระแสไวรัลนะ เดี๋ยวเราจะ ไปกินข้าวกันเหรอ รู้สึกแบบว่าหิว อยากหาของอร่อยกินอะตรงนู้นนะคะมีอะไรก็ไม่รู้เขายืนมุงกันนะคะก็แบบเขาจะมุงกันเป็นแบบหย่อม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 นะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างหน้ากันเลยดีกว่าหุยลงเตรียมเสือพ่นไฟเพิ่งเคยเห็นชอบกินเสือพ่นไฟ ตอนนี้ร้อนมาก เดินมาเรื่อยๆก็ยังเจออีกนะอีกหนึ่งวงนะคะอันนี้สับสนไปหมดแล้วไม่รู้จะเดินไปทางไหนร้อนหายใจไม่ออกอันนี้จะเป็นแนวแบบว่าโซนแบบโคเรียแต่ว่าโคแดนอะไรนะคะ เราเจอคนรู้จักนะคะ ซึ่งนานมากแล้วไม่ได้เจอนะคะทับทิมกับเอกภาณุ Epic Time เดี๋ยวจะไปขอถ่ายรูป
ครับทีม
หน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เจอนานมากเจอคนดังค่ะเจอคนดังเมื่อกี้เห็นเต้นแล้วแบบว่าโอ้โห
อ่ะฮะ เต้นแรงไหม
แรง
สู้ได้ไหม
อยู่ฝั่งขวา
นู้น
เฮ้ยพี่ปิ๊งๆไม่เต้นบ้างเหรอฮะพี่แอร์ไม่เต้นด้วยกันอ่ะ
เออปิ๊งก็ได้
เดี๋ยวรอ random dance
อันนี้
วิ่งเข้าไปได้เลย
คือว่าไงหมายถึงว่าใครเปิดเพลงแล้วเต้นเลยเหรอ
วิ่งไปทำอะไรอ่ะ
ใช่
เปิดเพลงแล้วใครเต้นเป็นเข้าไปเลย
ต้องเข้าไปเต้นแล้ว
หมอลำมีไหม
แบบเพลงเราคุ้นหนีแล้วออกไปเต้นใช่ไหม
ใช่
หมอลำมีไหมรอบไหนหมอลำอ่ะ
น่าจะ kpop
อ๋อไม่โอเคเราเต้นได้เปล่า
เต้นไม่ได้ครับเขาหลุดตอนนี้
โอเคค่ะถ่ายรูปให้หน่อย ขอบคุณค่ะ คือลานตรงนี้นะ ใครอยากเต้นอะไรก็เต้นได้ แล้วเดี๋ยวจะมีแบบว่า random dance พวก kpop แต่ KY ไม่เข้านะ <laughs> ทำไมเรารู้จักแบบแปลกๆ
วนไป KY ได้ไงวะ
คือจะบอกว่าวิงว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ แบบว่าให้คนแบบได้ออกมาผ่อนคลายมาสร้างความบันเทิงสร้างสีสันอะไรแบบบนโลกใบนี้บ้าง
โลกใบนี้
แล้วมันเริ่มแบบโควิดซาแล้วอะไรด้วยนะคะ ก็แบบออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้มีแบบกิจกรรมทำนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายเนาะไป เอาเป็นว่าวันนี้นะคะใช้เวลาคุ้มมากอะอยู่ตั้งแต่แบบ5 โมงเย็นจนถึงแบบฟ้ามืดแล้วอะ ไม่เคยออกมาเที่ยวจนฟ้ามืดเลยอะแต่ว่ามันถ่ายไม่ค่อยได้นะคะทุกคนเพราะว่าคนมันเยอะมากเลยนะคะใครอยากมาก็มาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ตอนเวลาประมาณ5 โมงเย็นมาจองที่นั่งกันก่อนเลย คนเยอะมาก ใครที่ชอบใจคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปิ๊งๆด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Isn't she pretty?